ก็ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะทุกคน ความสุขล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซันซูปิสนะคะโลซานนะคะทุกคน เราก็จะมีทางมาเยอะมากนะคะ ทางจักรยานทางเดินนะก็จะตัดป่ามานะคะทุกคน เห็นไหมคะ บรรยากาศเต็มร้อยเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นตะพานนะทุกคนนะ ตะพานนะ ดูอีกทีเนาะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่ วิวสวยมากนะคะทุกคน สวยมาก อันนี้เราจะเดินไปไหนนะยี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงครึ่งเขาก็จะมีแผนให้เราเดินตลอดนะ แผนนะคะวางแผนให้เราเดิน นี่นะคะ ทุกคน เราก็ มาถึงนะคะ ริมทะเลสาบนะคะ ฝั่งนู้นก็คงคิดว่าเป็นฝั่งแถบฝรั่งเศสนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ท่าเรือ นี่เนาะ ก็จะเป็น บ้านแคมปิ้งของเขาที่พักผ่อนนะโอ้ยน่ามีความสุขนะคะทุกคน แดดก็จะเริ่มแล้วนะคะทุกคน โอ้โห บรรยากาศนะทุกคนนะ ทุกคน ดูบรรยากาศนะ บรรยากาศรอบๆพี่เนียนะ เสียงคลื่นนะคะ เสียงคลื่นกระทบกันชุกชักชุกชักชุกชัก สวยงามมากๆนะคะ เรามาไม่ไกลบ้านนะคะทุกคน โอ้โหนู่นก็จะเป็น อะไรนะเราไปได้ทั่วนะทุกคน โอ้ย อากาศดีมากนะคะ มาพายเรือเล่นกันเนาะ ไกลๆนั่นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะทุกคน ริมทะเลสาบของซันซูบีชนะคะ สวยค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพากยังไงนะคะก็สวยเนาะ นั่งชิวชิวชิวนะ ตอนออกมาพี่ณีก็คิดว่ามันจะ ร้อนนะคะทุกคน มัน มันมา เอ้ย ตอนออกมาคิดว่าจะหนาวเนาะก็เอาเสื้อกันนงกันหนาวมาเราไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ทะเลสาบของซานซูปิสเนาะ พี่ณีก็ถ้าอยู่บ้านมันก็ไม่ได้ คลิปเนาะ <laughs> นอนเนาะเพราะว่าไม่สบายนะทุกคนพี่ณีก็ ไปหาหมอเนาะหมอเขาก็วางยาสลบพี่ณีไป สามรอบนะ ก็ ของวันพฤหัสเนาะ อันนี้มาดามบ้านนาเขาก็ชวนออกมาข้างนอกเนาะ ก็เลยออกมากัน <laughs> ออกมานะ เออ ออกมาเชื่อไหมออกมามันก็ไม่ได้ไกลอะไรนะ เราก็นั่งรถมานะสองแฟงสี่สิบตัวครึ่งราคาเนอะแล้วก็ ก็มากันเนาะ ก็จะวิวสวยแล้วคนเขาก็จะมานั่งปิกนิกกันเนาะตรงนู้นเนาะเขาจะพาครอบครัวมานะ มาปิกนิกกันมาพายเรือเล่นมาอะไร วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคนก็เยอะเนาะ ไกลๆนู้นนะทุกคนเราก็จะเห็น ไร่องุ่นไร่อะไรนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแถบฝรั่งเศสนะทุกคน แล้ว เพราะว่าทะเลสาบเนี่ยมันจะยาวไปเลยนะทุกคนนะ ยาวไปอู้ยาวยาวยาวไปนู่นเนาะมันก็จะเป็นหลายเมืองนะทุกคนนะ เป็นหลายเมืองเลยนะทุกคน เราก็จะไปถึงอู้ ไปถึงไหนเนาะ เราก็โชคดีนะว่า วันนี้มีทั้งป่า มีทั้งลำธารนะคะ แล้วก็มีทั้งทะเลสาบเนาะทุกคนเนาะ <laughs> พี่ณีก็พูดสไตล์ของพี่ณีบ้าๆบอๆเนาะ <laughs> หน้ามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> สไตล์มันเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็มันก็ ถ้าเกิดว่าเรา เราไปทำสไตล์อื่น มันก็ไม่ใช่ตัวของตัวเองใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวพี่ณีจะพาไปเก็บภาพสวยๆต่อไปนะคะทุกคนนะ <laughs> มาดามบ้านนาเขากำลังจะขึ้นไลฟ์ละ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนฝากติดตามคลิปต่อๆไปให้กำลังใจพี่ณีด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> พูดไม่ออกนะคนเยอะ